สวัสดีครับ และนี่ก็คือรูปต้นเหตุที่สร้างความหงุดหงิดใจให้กับเด็กๆ ขณะทำกิจกรรมวาดรูปสัตว์ประหลาดไม่น้อยเลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมาในเกมนี้นะครับสองทีมนี้จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้เล่นเอง จุดเด่นๆเลยนะก็คือ น้องอิด กับน้องโอเว่นซึ่งมีตำแหน่งเดียวกันในการเล่นกิจกรรมนี้ แต่ว่าน้องอิดจะมีความหงุดหงิดมากกว่า ด้วยความที่เขาหงุดหงิดเพื่อนซึ่งอธิบายมาให้กับจุดที่ 3 ที่จะต้องวาดรูปได้ไม่ดีพอ ส่วนน้องโอเว่นเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีอารมณ์หงุดหงิดเลยเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างยาก แต่ว่าทีมของโอเว่นเนี่ยอธิบายกันเข้าใจมากกว่า จึงไม่เกิดอุปสรรคอะไรที่ทำให้เกิดเหตุหงุดหงิดใจคับข้องใจกัน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่า คราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากนั้นเราจะไปฟังความรู้สึกเด็กๆ กับการทำกิจกรรมนี้กันครับ
ยีราฟกับหนอน
อืม
แล้วก็ ตา
ฟัน
ฟันหลอ แล้วก็ตัว
ถ้ามองดีๆฟันก็ไม่หล่อนะ
เป็น ใช่ แล้วก็มีขาเป็นสีน้ำตาล
อย่าลืมนะมีเวลา20 นาทีนะ
นี่แต่โดน
สีส้ม
สีส้ม
สีส้ม จะไปบอกมันก่อน
ไปดูกันครับ ตัวฟรีนี่วิ่งแล้ว
ห้ามทำท่าทางมือไขว้หลังเลย
มันเป็นเหมือนยีราฟอะสีส้มๆตาสีเขียวแล้วก็มี หุ่นยนต์อะที่มันเป็น
มือมัวป่ะ
<laughs> ลูกอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
ไปดูใหม่เลย
ไป
ตาข้างในมันจะเป็นสีดำๆฟังตาข้างในมันเป็นสีดำๆตาข้างนอกเหมือนรูปคนอะสามเหลี่ยม
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมครึ่งวงกลมอะ แค่นั้นจำได้
ตะกี้พอจะนึกออกไหมว่าเขาพูดถึงรูปอะไร
น่าจะไอรอนแมนไม่ก็น่าจะสัตว์ประหลาดใน อุลตร้าแมนนะครับ
เหรอ อันนี้กำลังร่างกันอยู่ว่าน่าจะเป็นรูปอะไรใช่ไหม อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
สัตว์ประหลาด มันเหมือนไอรอนแมนไหม ยีราฟ นีออน
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ป่ะ
พูดไม่ได้นี่อึดอัดไหม
สัตว์กินเนื้อ
มันเป็นสัตว์กินพืชป่ะ
สัตว์กินพืชด้วยไหม
ลูกน้องนีออนที่เป็นกระต่ายป่ะ ไม่รู้ไม่ได้ไปดูมันฟันเป็นเนี้ยแล้ว ตรงตามันก็มีหนอน
กลับมาสิเพื่อนเราบอก
ไม่เอา
อธิบายได้ไม่ใช่เหรออธิบายได้เลยอธิบายใหม่
ตาเป็นสีอะไร
ไหนลองอธิบายสิ
ตาขาวดำ
ไม่สีอะไรเป็นโครงแบบไหนเป็นแบบนี้ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อธิบายไปเรื่อยๆเรา
วงกลม
นี้ ใช่ไหม
เป็นนี้ป่ะ
ใช่ไหมต้องถามคนนี้
เกมนี้มันยากจริงๆนะฮะ แต่การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญในเกมนี้จริงๆว่า
อันนี้
จะทำให้พวกเขาเนี่ย เกิดอาการหงุดหงิดหรือว่าโกรธเพื่อนที่แบบสื่อสารได้ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเปล่า
นี้
แล้วในตาล่ะ
ในตาเป็นสีอะไรสีดำป่ะ อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะโอเว่น ไม่คิดจะมีสักสี
อันนี้ล่ะ
สีนี้ป่ะ ตามันน่ะเป็นสีเขียวๆเหลืองๆใช่ป่ะ
เปลี่ยนสีเป็นสี
สีเขียว
เขียว
เขียวอ่อนดิ
อ่อนเหรอ
มันก็มีแต่สีนี้แหละสี
นี่ไงเขียวอ่อน
นี่ไง
สีเหลือง
คิดเองด้วย
ตาสีเขียว
เขียวแขกเขียว
เขียวเหลืองๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยสรุปยังไง
ใบบอกไม่ใช่
งงจุงเบยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ใช่
ไม่
อะไรเนี่ย
อันเนี้ยไม่ใช่
บอกตรงงงจุงเบยไปดูมาใหม่ไป เอาใหม่ดิมันไม่ถูก
ตอนนี้เหลือแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองฮะมาดูว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วใครได้แล้วบ้างไปดูกลุ่มนู้นก่อนเลยครับ มีตา มีแขน มีขา มีฟัน มีปากครบ ขาดสะดืออย่างเดียว
มีด้วยเหรอครับ
ตัววิ่งนี่หงุดหงิดหน้าดูแบบ ฟัดฟัดเหวี่ยงเหวี่ยงแล้ว ไม่ได้ดังใจผมเลย
ข้างในก็สูงใช่ไหม
เป็นกลม
สูงตัวเดียว
น่าเกลียดนะ
เหลือ3 นาที
คล้ายๆหนอนแต่ว่าสีส้ม
สีส้ม
แบบคล้ายๆขั้นบันไดที่มันเลื้อยๆอ่ะ เข้าใจปะ
กระดือปะ
แล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างบนด้านบนอ่ะ
เหมือนกระดือ อ๋อ นั่นบอกไปแล้ว พ่นงายอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งอัน
ก็คือ
อีกครั้งหนึ่ง
ข้างเนี้ยสมมติว่าข้างเนี้ยมันหักไปอันหนึ่งอ่ะแล้วอีกข้างหนึ่งอ่ะยังเหลือสองอันอ่ะ
อ๋อ
ไปบอกมันไป
เนี่ย แข่งมันไป
มันบอกไป2 นาทีแล้ว เรามาดูภาพนี้นะมันเป็นภาพร่างเท่านั้นเองไม่ใช่ภาพจริงแต่ว่า คล้ายๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน้องๆในทางบ้านว่าไงบ้าง
นี้นี้นี้
ตอนนี้กำลังถกเถียงเรื่องสี
นี้ ตรงนี้แล้ว ตรงนี้ รู้สิ
หนักใจไหมเด็กๆเนี่ย
มากค่ะ
แล้วเห็นแบบอารมณ์เด็กแต่ละคนรู้สึกไงบ้างแบบ
ก็เห็นนะว่าแบบหงุดหงิดแล้วก็แบบบางคนก็รู้สึกโมโหเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โดยเฉพาะใครคนนี้ป่ะ
โดยเฉพาะอิด โดยเฉพาะอิดแบบไม่ไหวแล้ว
พูดก็ไม่ได้
ถึงขั้นกระโดดถีบเลยทีเดียว
กระโดดถีบเพื่อน
ใช่ อันนี้ลองพูดความจริงกันนะคะ ระหว่างสองกลุ่มเมื่อกี้ เรารู้สึกว่ากลุ่มหนึ่งก่อนนะ เรารักษากฎระเบียบกติกาของเราได้กี่เปอร์เซ็นต์
50
เท่าไหร่ครับ
50
เนาะโอเว่นเผลอทำอะไรบ้างลูก
ใช้มือ
ใช้มือเนาะใช้มือ
กับพูดด้วย
ใช้มือและพูดบอกเพื่อนนะคะ มากลุ่มนี้บ้าง กลุ่มนี้ 100%สามารถรักษากติกาได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ
คิดว่า
60-70 นะครับ
เท่าไหร่นะครับ60กลุ่มนี้จะค่อนข้างรักษาเท่าที่สังเกตนะคะพี่บอลกลุ่มนี้จะค่อนข้างรักษากติกาในการที่จะแบบไม่ค่อยใช้มือแล้วก็ในการสื่อสารบางคนที่อาจจะแบบว่า พูดไม่ได้ได้แค่พยักหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะโอเว่นเป็นเงี้ยแล้วตรงตามันก็มีหนอน
กลับมาสิเพื่อนรอบอก
ดีแล้ว แล้วเรามาถามเรื่องความรู้สึกที่ได้จากเกมนี้กันดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างกับระหว่างเล่นเกม
หงุดหงิดมากเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยค่ะ
เราหงุดหงิดขนาดนี้แล้วเราทำยังไงกับมันจัดควบคุมมันได้ไหม
ก็ ขำกับเพื่อนไปก่อนนะคะ
น้องอิดดีกว่าคนนี้นี่หงุดหงิดออกอาการมากเพราะใบ้โดยคำพูดก็ไม่ได้
มือก็ไม่ได้
มือก็ไม่ได้ รู้สึกไงบ้าง
พยักหน้า
หงุดหงิดครับ
หงุดหงิดเพราะอะไรบ้างลูกอะไรที่เราทำให้เราหงุดหงิดบ้าง
โดยเฉพาะลูกตาลหมายเลขหนึ่งนี่แหละครับโอ้โหผมบอกให้ไปดูไปดูแบบใช้ค่ะให้ไปดูให้ไปดูเขาก็ไม่ไปดูเขาก็อยู่อย่างเดิม
ไหนใครลูกตาลเฉลยตัวเองซิเปิดเผยตัว
ลูกตาลไปดูหรือยังเพื่อนบอกให้ไปดู
ไปดูแล้วค่ะหนูมาบอกเพื่อนอยู่อีกกระทีบหนูไปดูไหม
ผมจำได้ว่าแขนมันจะเป็นสีส้มอะไรอย่างนี้เป็นรูปหุ่นยนต์เขาไม่บอกเลยครับเขาบอกรูปหนอน พวกเบียร์อะไรอย่างนี้เขาก็เลยวาดรูปหนอนไปเลย
แล้วน้องอิดมีการจัดการหรือว่าการควบคุมอาการหงุดหงิดของตัวเองยังไงบ้าง
ใช้วิธีการที่เขาบอกว่าให้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วก็หายแล้วก็เป็นอีกแล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ
กลับไปไม่โกรธเพื่อนแล้วนะ
น้องพีรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสงสารอิดอะค่ะเพราะว่าอิดเขาวิ่งไปมาไปมาเขาก็ บอกอะไรไม่ได้ผมก็ต้อง มันจะมีกล่องสียาวๆผมก็ไล่ทีละสี อันไหนที่ไม่ใช่เขาก็จะส่ายหน้า อันไหนที่ใช่เขาก็จะพยักหน้าอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้เรารู้สึกมีอารมณ์แบบโกรธหงุดหงิดอะไรใครบ้างไหม
ไม่มีครับผมมีแต่สงสารอิด
อ่ะแล้วที่บอกว่าใช้วิธีกำหนดลมหายใจเนี่ย มันช่วยได้ยังไงบ้าง
ก็ช่วยให้มันสงบขึ้นแล้วก็น่าจะผ่อนการโกรธนี่ลงมา ก็ทำไปเรื่อยๆมันก็เริ่มหายโกรธหายโกรธลงมา
มีใครรู้บ้างว่ากำหนดแล้วได้อะไรบ้าง อ่ะจารู้ไหมอิดนะ
ให้สติมาอยู่กับตัวเราครับ
ให้สติมาอยู่กับตัวใช่ใช่ กิจกรรมวาดรูปสัตว์ประหลาดนั้นก็เปรียบได้กับสิ่งที่เราจะต้องเจอในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ คนเราทุกคนจะต้องมีอาการหงุดหงิดขุ่นเคืองหรือรู้สึกแบบไม่พอใจกับสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าจะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างเอง ดังนั้นมันสำคัญมากที่เราจะต้องฝึกฝนพัฒนาจิตให้ดีขึ้นเพราะถ้าเราสามารถฝึกฝนให้ดีขึ้นแล้วเราก็จะสามารถจัดการกับอารมณ์ขุ่นเคืองนั้นได้ดี วิธีการที่น้องอิดใช้คือหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาที่พระท่านได้สอนไว้นะครับ และน้องอิดก็เข้าใจถูกต้องที่ว่าการกำหนดลมหายใจแบบนี้จะทำให้จิตกลับมาอยู่กับตัว สติเราก็จะกลับมาอารมณ์ขุ่นมัวเหล่านั้นก็จะหายไปเองครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆสามารถสงบนิ่งได้มากขึ้น นั่นก็คือกิจกรรมนั่งสมาธิโดยมีหนังสือวางไว้บนหัวนั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรนั้นและเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ให้นั่งสมาธิแต่ เห็นหนังสือที่ได้ทุกคนนะ เห็นเพื่อนทำไหม
อ๋อ รู้ใจรู้ใจ
แล้วอย่าให้หนังสือตก
โอ้
หลับตาด้วย
หลับตา
สกอตเทปสกอตเทป
ไม่ได้ไม่ได้
หลับตา
คนฉลาดนะคนฉลาดพิเศษ
ห้ามทำหนังสือตก ถ้าตกให้เริ่มใหม่หมดเลยดีไหม
โอเคค่ะ
อ้าวนั่นไง
ต้องตั้งใจ
อันนี้เป็นหนังสือสวดมนต์ถูกไหมหนังสือสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้า
พุทธวจนะ
เป็นพุทธวจนะคือเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น ให้ความเคารพหนังสือด้วยก่อนเริ่ม หายใจเข้าออกลึกๆ3ชุด ไม่ช่วยเนี่ยแล้วค่อยๆหลับตา เข้าออกลึกๆครบ3หรือยัง
โอเค
เอาหนังสือวางบนหัว หลับตาทำสมาธิ มีสติ
มีสติ มีปัญญา
มีสติ มีสติมีสติ
ถ้ามีสติไม่ยากนะ
แป๊บเดียว
ไม่เป็นไรเอาใหม่เลย เอาใหม่ โอเค She's laughing.
รู้ระลึกว่าตอนนี้เรานั่งสมาธิอยู่ลมหายใจ มีอะไรอยู่บนหัว balance สมดุลอ่ะไป ตบมือเริ่มใหม่ตบมือเริ่มใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
อย่ายอมแพ้
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้อ่ะไม่ ไม่มาดีดี
One more minute, one more minute.
อ่ะให้นาทีหนึ่งนาทีเต็มๆคราวนี้ตั้งใจนาทีเดียว
ตั้งใจ
นาทีเดียวแค่นั้นแหละ อึดใจเดียว
ทุกๆคนทุกๆคนนะ
มีสติ หลับตา มีสติ
เก่งเนาะ ยังไม่เก่ง
ยังไม่เก่ง อ่ะใจเย็นๆมีสติ
ผู้หญิงเก่ง
มีสติ
ดีมากเลย
แล้วพอถึงเกมที่ต้องนั่งสมาธิ แล้วก็วางหนังสือไว้บนหัวเพื่อไม่ให้ตกเนี่ย ตอนนั้นเติ้ลเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะ
รู้สึกเครียดตอนตกครับ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงตก
ไม่มีสติ
แล้วตัวเองทำตกไปกี่ครั้ง
3 ครั้ง
แน่พวกเด็กๆผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยมีสมาธิตอนเล่นเกมนี้เลย แต่เด็กผู้หญิงนี่จะทำได้ดี เติ้ลว่าเป็นเพราะอะไรทำไม เติ้ลทำถึงแล้วตกตลอดเลย
ไม่มีสติแล้วก็ไม่มีความนิ่ง
แต่พอตอนสุดท้ายเติ้ลทำได้เป็นเพราะอะไร
เพราะว่ามีความนิ่ง
เพราะมีความนิ่ง นิ่งที่ตรงไหน
นิ่งนิ่งตรงที่ตัว
ที่เติ้ลบอกว่าตัวนิ่งเนี่ย ตัวนิ่งอย่างเดียวหรือเปล่า
ใจอยู่กับหนังสือแล้วก็ต้องนิ่งด้วยครับ
เมื่อกี้หลวงพี่ สองรูปประทับใจมากที่นะ ทุกคนตั้งใจทำแล้วก็ มีสมาธิมีสติอยู่กับตัว คราวนี้หลวงพี่มีอะไรฝากนิดหน่อยคือว่า ตอนนี้โอเคเรายังเป็นเด็กอยู่ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีปัญหาในชีวิตหรือสิ่งอะไรที่เข้ามากระทบในจิตใจทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เราเศร้าทำให้เราเสียใจ
ทำให้เราโหด
ทำให้เราโหด คราวนี้ อยากจะบอกว่า อย่าลืมเอาธรรมะไปใช้ เวลาโตขึ้น มันก็จะมีสิ่งรอบตัวนี่แหละ เข้ามากระทบจิตใจเข้ามาทำให้รู้สึกไม่สบายใจท้อใจผิดหวัง อย่าลืมเอาธรรมะเข้ามาใช้ อย่าลืมเอาธรรมะเข้ามาใช้ อย่าลืมมีสติกับตัวเองตลอดเวลารู้ว่าทำอะไรอยู่
You can just share with them too. When I was a kid, I had a lot of suffering when I was a young person. So that's why I try to help share Dhamma with the kids so that they don't have a lot of suffering in life. They can have true happiness.
หลวงพี่เทียนเล่าให้ฟังว่าตอนวัยเด็กเนี่ยหลวงพี่เทียนก็เป็นเด็กไม่ค่อยมีความสุข เพราะฉะนั้นพอหลวงพี่เทียนอยู่ถึงตัวเนี้ยก็อยากให้เด็กๆอ่ะมีความสุข อยากให้เด็กเอาธรรมะมาใช้ จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและก็มีความสุข เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตนะ พอไหวนะ
ได้ไหม
ได้ไหม
ส่งสมุดหนังสือมา
โอเค
พอได้นะ
พอได้
ดีดี
ดีดีดีอ่ะ
อ่ะ
วันนี้ทำดีๆนะทำที่ดีไหมใช่ไหมโอเค
โอเคไหนเก็บหนังสือ
ส่งมาทางนั้น
ไหว้พระ
อ่ะนั่งท่าพร้อมกราบเตรียมกราบพระ
ลูกว่าอยู่ค่ะเอามาต้องเล่มเลย
ครับครับครับนั่งครับครับ
ใจใช้ดีใจใช้ ใช่